สวัสดีจ้า Phailee พาเพลินค่ะ มาพบมาปอกันอีกคือเก่านะคะกับสถานที่เดิมๆแต่คนละวันคนละเวลานะคะ พอกับมือนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะ มาพบกับสายฝนพอปล่อยๆเนาะค่ะมือนี้ พายุเข้าเพิ่นว่าพี่น้องผลกระทบมาถึงลำปางแต่บ่ตกแห้งเนาะจ้ะ ตกพอรำคาญเนาะพี่น้องตกพอ พ่อไปสายยากๆนี่แหละพี่น้องตกแท้ก็บ่ตก ตกค่อยๆตกลินๆ ฝนตกฝนสิไก่ก็กินข้าวคือเก่าพี่น้อง เบิ่งดู พากันกินคือเก่าพี่น้องเอาหยังให้กินก็กินโยนหยังให้ก็กิน กินเหมือนเดิมว่าซั่น คิดว่าแม่นฝนตกแล้วเพิ่นสิเข้าคอกเนาะพี่น้อง บ่เข้าตัวพี่น้องเบิ่งแหน่ กินแล้วก็เล่นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งกินทั้งเล่นพุ่นน่ะ มื้อนี้สิพามาอัปเดตฮังไข่เด้อมื้อนี้เพิ่นเฮ็ด ไก่แม่สาวหน้าแดงมุ่นๆห่านๆพี่น้องเป็นสิบเป็นซาวตัวพุ่นล่ะ เป็นสิบยี่สิบตัวเนาะเพิ่นกำลังสิเริ่มไข่พี่น้องหาไข่ไข่ซ้อนกันบัดนี้นี่พ่อบ้านเฮ็ดฮังให้บ่ทันพี่น้อง ก็แปลกใจอยู่ว่ามื้อนั้น ว่าอั่นอิหยังหมู่นี้มาลักกินเบิดพี่น้อง บัดนี้ มาไข่ใหม่เพิ่นมาซ้อนกันตัวพี่น้อง ก็เลยเสียหั่งให้หลายๆหั่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ไพลีก็ไปซื้อตะกร้ามาแล้ว เนี่ยเริ่มเฮ็ดให้ใหม่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ได้สี่เนาะ มื้ออื่นก็สิมาเพิ่มเสียแต่มันฮอดยี่สิบหั่งเนาะพี่น้องส่ำไก่เนาะไก่ยี่สิบตัวเราก็เฮ็ดยี่สิบหั่งเนี่ย เริ่มเฮ็ดหั่งไข่เนาะจ้ะขยายเลยเด้อไก่ไพลีเริ่มจะขยายพันธุ์หลายเลยพี่น้อง ซุ่มฟักก็มีพี่น้องล่ะฟักแล้ว คือกระแตงยามมื้อแลงเนาะแต่งโซ่ไปตาลิตนไก่แม่น่ะพี่น้องบ่มันเคลียร์หาไข่มัน เพิ่นจนฟักจนแหมบแล้วเนาะมาลักกินไข่เพิ่นสรุปแล้วไพลีก็หา ข้อมูลบ่ได้พี่น้องว่าอีหยังมากินมาเอาเนาะหาข้อมูลบ่ได้เลย หาบ่ได้เลยข้อมูลว่าว่าอีหยังกินไข่มันเนาะจ้ะ เฮาก็สิจอบเบิ่งคู่มื้อล่ะพี่น้อง ว่าที่นี่เฮ็ดรังไข่ไว้ทางนอกคอกเนาะพี่น้องนี่ ยังบ่ว่างเวียกเนาะจ้ะเนาะว่างเวียกก็สิต่อต่อคอกเพิ่นออกไปอีกเนาะจ้ะเนาะต่อไปอีกมันมันบ่พอเฮ็ดรังพี่น้องมันมันรู้สึกว่ามันจะแคบไปแล้วคอกไก่นี่เล้าไก่นี่รู้สึกว่าจะแคบเนาะทางนี้ผัดแบ่งแบ่งครึ่งเป็นไก่พันธุ์ไข่เนาะพี่น้องเนาะ แบ่งเป็นไก่พันธุ์ไข่ซะทางนี้ก็ได้ แบ่งเป็นไก่พันธุ์ไข่พ่อบ้านว่าสิขยายออกไปทางพุ่นอีกเนาะทางต้นม่วงพุ่นพี่น้องทางนอก เสียวไก่เมืองไว้ทางนี้เบิดนี่ไก่เมืองไว้ทางนี้เอาไก่พันธุ์ไข่ขยับออกไปอีกเฮ็ดรังให้ใหม่เฮ็ดคอกไก่ไอ้พันธุ์ไข่ใหม่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดคอกมันใหม่ เนี่ย ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะรังไข่ ไพลีบ่ได้เอามาเบิ่งมื้ออื่นเนาะไพลีมื้ออื่นถ้าพ่อบ้านเฮ็ดอีกเดี๋ยวจะมาไอ้ ทำคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิต่อไปทางใดเนาะนี่ก็ต่อออกมาทางนี้แล้วได้สี่รังเนาะพี่น้องทางในพุ่นก็มีสี่ แต่ว่าสิเฮ็ดเพิ่มมันฮอดยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาไป ซุกใส่หม้องใดจั่งสิฮอดยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เก็บไข่แล้วจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ได้เก้าหน่วยจ้า เก็บได้เก้าฟองเก้าใบ บ้านเฮาเพิ่นก็ว่าเก้าหน่วยเนาะพี่น้องไข่ไก่ก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะหน่วยใหญ่แล้ว แต่ก่อนหน่วยน้อยๆเนาะจ้ะบัดนี้ใหญ่แล้ว มึงดู เพิ่นก็บ่ค่อยห้ามกินอาหารไก่พันธุ์ไข่เด้อพี่น้องเพิ่นก็มากินแบบเดียวกับไก่บ้านไก่เมืองเฮาล่ะกินใส่กับหยวกนั่นเนาะพี่น้องมึงเด้อเบิ่ง เพิ่นก็จะกินใส่หันเนาะ กินแล้วเพิ่นจะกินอาหารพันธุ์ไข่อาหารไข่ไก่พันธุ์ไข่ส่วนหน่อยเนาะพี่น้องมันก็ไข่คือเก่าไข่แดงไข่งามแล้วพี่น้อง เฮาก็ลดต้นทุนลด ต้นทุนค่าอาหารไก่พันธุ์ไข่เนาะพี่น้องเอาตัวนี้ให้เพิ่นกินนำนี่ ผู้เฒ่าผู้แลงเนาะจ้ะเนาะให้ขาด จ้า มามาเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่งทางนอกดู ต้นมะขามนะพ่อบ้านว่าบ่ตัดออกดอกพี่น้องเพิ่นว่า เอาไว้ให้เป็นพุ่มว่าซั่นเป็นฮ่มไก่ให้ไก่ได้อยู่นำฮ่มเวลามันแดดเนาะพี่น้องเพิ่นว่า ตอนแรกว่าสิตัดออกบัดนี้บ่ตัดเพิ่นว่าให้ไก่ได้อยู่นำฮ่มนำเงาเพิ่นว่า ไพลีก็ย้าน ว่ามันรกมันหยังก็ย้านงูย้านหยังเข้ามาเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเฮาล้อมล้อมดีแล้วคงสิบ่เข้ามาละมั้งเพิ่นละว่า ก็เลยสิปล่อยมันไว้จังซี่ให้เป็นฮ่มไก่เนาะพี่น้อง ให้เป็นร่มไก่ไก่เข้าไปอยู่ในฮ่มเนาะพี่น้อง เห็นบ่หน้าแดงๆไก่แม่พี่น้องไก่แม่สาวหน้าแดงๆนี่ เริ่มหน้าแดงนี่คือเริ่มเริ่มไข่แล้วเนาะพี่น้อง สังเกตเบิ่งไก่ผู้ ไก่ผู้จะเหลือหน่อยเลยเนาะพี่น้อง จะเป็นไก่แม่ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้อง มาคอยเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง มาลุ้นไปนำกัน ว่าเฮ็ดฮังได้หลายเพิ่นสิขึ้นไข่คู่ฮังบ่เนาะพี่น้อง อ่าเพิ่นสิขึ้นไข่คือฮังที่ว่าที่เฮาเฮ็ดไว้บ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฮ็ดได้พุ่นแหน่ เฉพาะมื้อนี้ก็เลี้ยงได้สี่ฮังเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นจะเลี้ยงออกมาข้างนอกอีกได้อพี่น้องฟังทางพี่ก็สิเลี้ยงออกมาเพิ่นว่า เลี้ยงออกมาก็สิได้เอากระเบื้องต่อออกมาเลยพี่น้องเอ้ยก็สั่นฝนถืกเนาะ ฝนตกลงมาก็สิถืกข้างไข่ไก่ก็จะฟักบ่เป็นบ่เป็นลูกเนาะพี่น้อง บ่ใหญ่บ่สูงนำเพิ่นจักเทื่อละเด้อต้นไม้บัดทีนี้ไก่ตัวน้อยๆขึ้นเหยียบกับ กะหักกะกองลงมาเนาะพี่น้องบ่น่าเชื่อเลยพุ่นน่ะ บ่ได้กินหน่วยก็ได้เป็นฮ่มไก่เนาะพี่น้อง ขึ้นไปนอนอยู่เทิงต้นขามพุ่นเด้พี่น้องมันเป็นภูมิงามป้าสิพาไปจอบเบิ่งเพิ่นขึ้นนอนเนาะพี่น้อง ไพลีสิพาไปจอบเบิ่งเพิ่นขึ้นนอนเนาะ ไก่ผู้นี่จะงามเนาะพี่น้องมึงเนี่ย เป็นพระเอกเลยไก่ผู้นี่ขนสวยขนสีสวยพี่น้อง สีแดงสีน้ำเงินก็มีเนาะพี่น้องขนมันงาม อาจจะย่านคนนิดหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่าใหม่ๆก็บ่ย่านดอก <laughs> พอบ้านจับจับขายเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยแตกตื่นแน่เพิ่นก็สิย่านคนแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ใหม่ๆก็บ่พอย่านดอกคันเด้ มึงแน่ขึ้นไปนอนอยู่เทิงต้นขามบ่ได้พี่น้องบ่ธรรมดาได้ไก่ไผลี ต้นขามซื่อๆจนกองลงมาเนาะพี่น้อง กองเฟื่อยลงมาค่ะแม่นเป็นหน่วยคือสิหมอเนาะพี่น้องตำๆมันสิเก็บง่าย บ่มีหน่วยต้นมะขามผู้ปลูกมาได้เป็นสิบปีแล้วพี่น้อง ปลูกมาได้เป็นสิบปีแล้วยังบ่มีหน่วยมีดอกอยู่ นี่ เริ่ม เริ่มเข้าคอกแล้วพี่น้องเพิ่นกินอาหารแล้วเพิ่นก็เริ่มเข้าไปคอกเนาะ เริ่มเข้าคอกแล้วก็มีเริ่มเข้าคอกเข้าห้างแล้วก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มเข้าคอกก็มีแล้ว ขึ้นไปยืนอยู่เทิงคอกเนาะพี่น้องแต่ลี่ตน ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง เลี้ยงบ้านๆเมืองๆเฮา บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ย คือสิเสียเงินเบิดเงินหลายเนาะกับตาข่ายว่าซั่นเบิ่งพี่น้องตาข่ายนี่ ก็หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮามีอันเก่าเฮาบ่ได้ซื้อเทื่อเดียวปีเดียวเนาะ เฮาทยอยซื้อเอามาเฮ็ด คอกน้อยแต่ก่อนเนาะคอกน้อยๆ เฮาก็ไปรื้อออกมาเนาะพี่น้องรื้อคอกที่เฮาเคยเลี้ยง ตอนนั้นเลี้ยงเลี้ยงบ่หลายพี่น้องเพราะว่าช่วงนั้นยังบ่เลี้ยงหมูเนาะ เฮาก็เลยว่าเออ มันบ่คุ้มพี่น้องเลี้ยงไก่บัดทีนี้มันกินหลายพี่น้อง เฮาเพื่อเฮาสิได้ขายได้หยังมันบ่คุ้มไผลีก็เลยเซาเลี้ยง บัดทีนี้พอเฮามาเลี้ยงหมูเนาะเศษอาหารหมูมันเหลือเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ก็คิดว่า ลองเลี้ยงไก่เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเลี้ยงแบบที่ว่าให้อาหารแบบนี้เนาะจ้ะให้เขา แต่ก่อนเอาห้ำกับข้าวปลายเนาะจ้ะมาผสมให้แล้วก็หยวกนี่ก็บ่เคยเอาให้กินเด้พี่น้องคิดบ่ออก คิดบ่ออกแต่ก่อนน่ะ บัดพอเฮามาเลี้ยงหมูเฮาซอยหยวกให้หมูกินเนาะไก่กินก็คือสิดีพุ่นนะ บ่เลยปรับเปลี่ยนบัดนี้ให้หมูกินแต่อาหารอย่างเดียว เอากล้วยมาให้ไก่เนาะค่ะต้นกล้วยมาให้ไก่ หมูหมูกินอาหารมันต้องเศษมันก็ต้องตกเนาะพี่น้องมันตกมันหยังมาเฮาก็ ขอออกมากวดออกมาเอามาผสมกับหยวกให้ไก่กินก็ประหยัดต้นทุนเฮาเนาะพี่น้องนี่ล่ะ คือ การที่ว่าเลี้ยงแบบลดต้นทุนเนาะพี่น้อง คันแม่นเฮาสิซื้อแต่ข้าวปลายซื้อ อาหารมาให้กินร่อนๆมันก็ใหญ่ช้าอยู่เด้พี่น้องโตช้ากว่าเฮาสิได้ขายมันก็ เบิดหลายพี่น้องไพลีคิดว่าอาจจะบ่คุ้มเนาะเพราะว่าเฮาเคยเลี้ยงมาแล้วแต่ก่อนเลี้ยงแบบนั้น พอมาเลี้ยงตัวนี้เนาะ มันก็ลดต้นทุนเฮาไปหลายพี่น้อง เฮาได้กินได้ขาย ได้ขยายพันธุ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆพี่น้อง สังเกตเบิ่งถ้าเป็นคนสังเกตเบิ่งเบิ่งไก่ไพลีจะมีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เนาะจะใหญ่ขึ้นมาเฮาจับขายแล้วก็จะมีรุ่นน้อยใหญ่ขึ้นมาแซมขึ้นมาเนาะค่ะเพราะว่ามัน ไข่ช่วงนั้นมันมีอยู่สองสามแม่เนาะบัดทีนี้ลูกมันที่เฮาเลี้ยงมาเนาะจ้ะมันเริ่มใหญ่ เริ่มใหญ่เริ่มไข่เนาะพี่น้องมันก็สิไข่เฮาก็จะขยายพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งดู เลี้ยงจน มาเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง อาจจะว่าอุ้ยน้อยลงหน่อยน้อยลงก็คือขาย ตั้งแต่เลี้ยงมาบ่มียังบ่มีตายเนาะพี่น้อง ยังบ่มีตายโหงตายห่าเนาะพี่น้อง ตั้งแต่เลี้ยงมานี่ คือปกติสมบูรณ์ปกติหมดเนาะพี่น้องมามีปัญหาแต่ว่าจักอิหยังมาลักกินไข่มื้อนั้นมื้อเดียวตั้งแต่เฮาซ่อมเบิ่งก็บ่มีแล้วบัดนี้พี่น้องบ่เห็นเขามาเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่เผลอดอกต้องจับให้ได้ว่าอิหยังเขามากินไข่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกทุกกำลังใจค่ะฝากกดไลค์ กดเลิฟ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไพลีด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ